สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอังคารที่ 4 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้มีทั้งหมด 8 คู่มาฝากกันจะมีอะไรกันบ้าง ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่แรกวันนี้คลับบรูซเจอกับแอสตันวิลล่าในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีคลับบรูซดูดีเกินกว่าที่จะแพ้คาบ้านครับผลงานการเฝ้ารังของพวกเขาจากทุกรายการที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและในรายการนี้พวกเขาก็ไม่แพ้ใครในบ้านด้วยครับส่วนทางกับแอสตันวิลล่าที่เกมเยือนผมว่าไม่น่าจะเชียร์สักเท่าไหร่นะฮะไม่ชนะใครจากทุกรายการมาต่อเนื่อง 4 นัดแล้วนะฮะขอเชียร์เจ้าบ้านที่ได้เปรียบในเกมวันนี้ดูมีเหตุผลกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปคลับบรูซครับคู่ที่2ครับ PSV Eindhoven เจอกับอาร์เซนอลในเวลาตี 3คู่นี้ผมมองว่าสูสีกันครับฟอร์มคล้ายๆกันเลยนะฮะช่วงนี้ครับน่าจะสู้กันได้สนุกมากกว่าน่าจะจบเสมอในเวลาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป PSV Eindhoven ครับคู่ที่3ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับลิวในเวลาตี 3โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังเข้าฟอร์มเลยนะครับ2นัดหลังนั้นเก็บคลีนชีตมาทั้ง2เกมยิงรวมไปทั้งหมด8ประตูวันนี้เล่นในบ้านกลุ่มความได้เปรียบต้อนรับการมาเยือนของลิวที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ฟอร์มแย่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าฟอร์มเกมเยือนไม่ไหวจะเชียร์จริงๆครับผมมองว่าโอกาสค่อนข้างสูงครับที่ลิวจะกลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่ที่4ครับเป็นคู่เด็ดประจำวันนี้ด้วยนะฮะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับเรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเวลาตี 3ครับโดยคู่นี้ผมมีซุปเปอร์บอลเกรดพรีเมียมจำนวนทั้งหมด 20 ตัวมาแจกกันเช่นเคยครับกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าเรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับวิธีการร่วมสนุกก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับหรือว่าก่อนตี 3โดยทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะฮะส่วนทิศทางและก็โจทย์ที่จะไปในคู่นี้ผมมีในใจแล้วครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อน2ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่5ครับ EFL Championship Hull City เจอกับพลีมัธอากายในเวลาตี 2:45 นาทีฟอร์มย่ำแย่พอกันทั้งคู่เลยนะฮะผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสจบเจ้าค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์บอลเราลุ้น2มุมดีกว่าจักรพันธ์ขอฟันธงไปพลีมัธอากายครับคู่ที่6ครับมิลวอลเจอกับบริสตอลซิตี้ในเวลาตี 2:45 นาทีถึงแม้ภาพรวมของมิลวอลจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ยังไงก็ได้เล่นในบ้านได้เปรียบกว่าครับประกอบกับบริสตอลซิตี้ฟอร์มเกมเยือน9นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปมิลวอลครับคู่ที่7ครับคาร์ดิฟซิตี้เจอกับเบอร์ลี่ในเวลาตี 2:45 นาทีเบอร์ลี่นั้นก็ยังดูดีแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเยอะครับเมื่อเทียบกับคาร์ดิฟซิตี้ที่5นัดที่ผ่านมานั้นชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเบอร์ลี่ครับคู่ที่8ครับเพรสตันนอร์ทเอนเจอกับสวอนซีซิตี้ในเวลาตี 2:45 นาทีสวอนซีซิตี้ยังทำผลงานนอกบ้านได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับเมื่อเทียบกับเพรสตันนอร์ทเอนที่ไม่แพ้ใครในบ้านมายาวนานแล้วนะฮะแล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งจะชนะเบอร์ลี่มา 3-0 ในบ้านครับวันนี้พวกเขาน่าจะมั่นใจเต็มที่กับการเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเพรสตันนอร์ทเอนครับและนี่คือทั้งหมด8คู่ประจำวันนี้ครับถ้าหากมีคู่ไหนอยากจะได้เพิ่มเติมเข้าไปรอกันในกลุ่มก่อนได้เลยครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะส่งแนวทางบอลสดให้ แล้วมาเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงก่อนที่จะไปลุ้นกันต่อในคู่ดึกประจำวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ